สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆสมาชิกนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับมาพบกับแนวทางหวยลาวสามัคคีนะครับลาวสามัคคี VIP แล้วก็หวยลาว VIP นะครับงวดประจำวันที่หกนะครับเดือนกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ก็แนวทางหวยลาวสามัคคีนะครับสามลาวนะครับรอบดึกก็ถือว่าเมื่อคืนนี้นะครับโอเคปังๆนะครับ นะครับก็ถือว่าในตัวรูดเนี่ยมามาทุกรอบเลยนะครับ ในรอบสามัคคีนะครับผมให้ห้ากับหนึ่งไปนะครับพี่ๆ ผลที่ออกสี่ เจ็ด หกกับหนึ่ง สี่นะครับของเราวิ่งรูดที่หนึ่งมานะครับหนึ่ง สี่เข้าตรงๆนะครับส่วนห้าหลุดไปนะครับ หนึ่ง สี่ตรงๆนะครับรอบแรกรอบแรกนะครับผม ส่วนนะครับลาวสามัคคี VIP นะครับผมให้ห้ากับหนึ่งเหมือนเดิมนะครับได้ตัวเด่นเหมือนกันนะครับผลที่ออกนะครับแปด สี่ ศูนย์ กับหนึ่ง แปดนะครับหนึ่ง แปดของเราไม่มีนะครับพี่น่าเสียดายเนาะเน้นหนึ่งศูนย์ หนึ่งหกนะครับออกหนึ่ง แปดแต่ถ้าเกิดใครวิ่งรูดนะครับเข้าไปที่ หนึ่ง แปดนะครับห้าไม่มานะครับพี่ๆส่วนในรอบ หวยลาว VIP นะครับผมให้สี่กับศูนย์นะครับผลที่ออกเจ็ด สี่ ศูนย์กับเก้า เจ็ดนะครับพี่สามตัวเกือบแตกนะครับพี่ สามตัวเกือบแตกนะครับ เนาะเกือบแตกนะครับผมก็ มาทั้งวิ่งเนาะสองตัวเด่นเลยนะครับทั้งสี่ นะครับผมทั้งศูนย์นะครับวิ่งรูดที่ศูนย์นะครับเข้าสี่ศูนย์ตรงๆนะครับพี่เวลา VIP เมื่อคืนนี้ก็ขอแสดงความดีใจกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับ ส่วนแนวทางวันนี้นะครับผมก่อนไปรับชมก็ขอฝากคำเตือนพี่ๆนะครับไว้นะครับตัวเลขทุกตัวนะครับทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม ก็ วันนี้ก็ขอให้เฮงๆปังๆนะครับตั้งแต่หวยลาวพัฒนาเลยก็แล้วกันนะครับ วันนี้นะครับรอบแรกผมให้ไปนะครับ ห้าและหนึ่งนะครับสายรูด นะครับผมให้ไปที่ หนึ่งนะครับก็ยังได้หนึ่งอยู่นะครับผม ประกบคู่นะครับก็จะมี หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ดนะครับ ห้า สี่ ห้า หก ห้า เจ็ดนะครับสามตัวก็จะมีในที่ห้า หนึ่ง หก แล้วก็ หนึ่ง ห้า เจ็ดนะครับ ไปแบบเร่งรีบนะครับพี่เพราะว่าเวลาไม่ทันนะครับเดี๋ยวผมจะ ขึ้นรถทำงานไม่ทันนะครับวันนี้เข้ากะนะครับพี่ๆเนาะ นี่เลยนะครับตัวเน้นก็จะเป็นในที่หนึ่ง หก นะครับแล้วก็หนึ่ง เจ็ด แล้วก็ห้า เจ็ด นะครับ ตามนี้เลยนะครับผม ส่วนหวยลาวสามัคคี VIP นะครับหวยลาวสามัคคี VIP ผมให้ไปที่ เก้า นะครับ แล้วก็ห้านะครับสายรูด ผมให้ไปที่ห้า ห้านะครับ ประกบคู่เก้าก็จะมี เก้าศูนย์ เก้าสี่ เก้าห้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าแปดนะครับสามตัวก็จะมีในที่ห้า เก้า สี่ เก้า ห้า ศูนย์ นะครับ แบบนี้เลยนะครับผม ตัวเน้นนะครับก็จะเป็นในที่ห้าศูนย์แล้วก็ห้าแปด เก้าสี่ นะครับ ส่วนแนวทางหวยลาว VIP นะครับหวยลาว VIP เนาะเมื่อวานเมื่อคืนนี้มาสองตัวเด่นเลยนะครับ ค่ำคืนนี้นะครับ ได้นะครับ ตัวเด่นเหมือนหวยลาวสามัคคีเลยนะครับพี่ๆได้ห้านะครับ แล้วก็เก้านะครับผม ผมให้รูดไปที่เก้า เก้านะครับ ประกบคู่นะครับผมก็จะมี ห้าศูนย์ ห้าสี่ ห้าเจ็ด เก้าหนึ่ง เก้าสี่นะครับ แล้วก็เก้าหก นะครับผม ส่วนประกบคู่นะครับผมก็จะเป็นในที่ เก้า ห้า สี่ ห้า เก้า หนึ่ง นะครับผม ประมาณนี้นะครับพี่ๆตัวเน้นนะครับก็จะมีในที่เก้าหนึ่งนะครับ แล้วก็เก้าสี่ ห้าสี่ นะครับ ตามนี้เลยนะครับพี่ๆเนาะถ้าชื่นชอบก็ลองแคปหน้าจอไว้นะครับลาวสามัคคีลาวสามัคคี VIP แล้วก็หวยลาว VIP นะครับส่วนหวยลาวกาชาดแล้วก็หุ้นดาวโจนส์นะครับเดี๋ยว ประมาณ สาม สี่ทุ่มนะครับ สาม สี่ทุ่มนะครับเดี๋ยวผมจะลงนะครับเนาะเดี๋ยวพักเบรกที่ทำงานแล้วก็ผมจะลงให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้รับชมกันนะครับขอบคุณนะครับที่ติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะครับก่อนออกไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับหรือว่ารับชมโฆษณาเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับผมเนาะก็สำหรับคลิปนี้ในค่ำคืนนี้ขอให้เฮงๆปังๆยันดาวโจนส์นะครับผมกราบสวัสดีครับ